คุยกับพี่เก่งพี่จอยคลิปนี้นะครับ พี่เก่งขอถามทุกคนก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ย ต้องการความสำเร็จและต้องการมีรายได้ที่ มากพอหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยเนาะว่าแทบไม่ต้องรอคำตอบนะว่าทุกคนยังไงก็อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะมีรายได้ที่มากพออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันมีเงื่อนไข ที่จะต้องทำก่อน แล้วถึงจะสำเร็จเนี่ยทุกคนสามารถที่จะ ยอมรับตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าเงื่อนไขนั้นเป็นยังไง แล้วมันสามารถทำได้หรือเปล่าใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยพี่เก่งก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ สามารถเปรียบเปยได้กับ เรื่องที่จะพูดถึงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพี่เก่งไม่ได้มาชวนทุกคนไปทำธุรกิจอะไรเลยนะครับเป็นเพียงเรื่องเล่าที่จะ สะท้อนให้เห็นถึง แนวคิดบางอย่างหรือเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้ทำงานหรือทุ่มเท กับงานที่เราทำเนี่ย ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ก็มีเรื่องอยู่ว่า มีเจ้าเมืองเมืองหนึ่งนะครับมีลูกสาวที่สวยมากๆซึ่งความสวยของลูกสาวเนี่ย ก็ถูกแพร่สะพัดไปตามหัวเมืองต่างๆเจ้าเมืองก็รู้สึกว่า มีความกังวลกับลูกสาวคนนี้นะครับว่ากลัวว่าจะไม่ได้แต่งงานแล้วก็จะ ได้ ว่าที่ลูกเขย ที่มีคุณสมบัติที่ ไม่ดีหรือว่าที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องการ แต่ก็ถึงเวลาแล้วที่ จะต้องให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานนะครับเจ้าเมืองก็ได้ประกาศออกไป ตาม ทุกเมืองเลยนะครับ ว่า ถ้าใครสามารถที่จะ ว่ายน้ำ นะครับจาก ในสระเนี่ยจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ในหรือว่าเป็นคนแรกที่ไปถึงเนี่ย ก็จะยกลูกสาวให้เลยนะครับก็ประกาศไปเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อทุกคนได้ยินข่าวดังนั้นเนี่ย นะ ก็มา รวมตัวกันในวันที่กำหนด เจ้าเมืองก็ให้ทุกคนมารวมตัวกัน แล้วก็ ให้ดูสระน้ำแต่ในสระน้ำเนี่ยยังมีผ้าคลุมอยู่ เจ้าเมืองก็ประกาศออกไปว่า ใครที่ สามารถว่ายน้ำจาก ฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้น ได้ถึงคนแรก ข้าจะยกลูกสาว ให้แต่งงานด้วย และมอบทรัพย์สมบัติ ที่ที่มีให้อีกครึ่งหนึ่งด้วย ทุกคนก็กระตือรือร้นแล้วก็แบบ ดีใจมากๆนะครับที่ คือมั่นใจอะว่า ต้องยังไงก็ว่ายน้ำไปถึงฝั่งนู้นได้ไวที่สุดแน่ๆนะครับ ก็มีผู้ชายหลายคนเลยนะครับ เข้าแถว พร้อมกันเลยนะครับ เตรียมตัวที่จะว่ายน้ำเจ้าเมืองก็เปิดผ้าคลุมสระออกนะครับ ปรากฏว่า ในสระน้ำเนี่ยมีจระเข้อยู่หลายตัวมากๆ ผู้ชายที่เป็นคนที่จะมาแต่งงานเนี่ย เห็นจระเข้ ก็ไม่กล้ากระโดดเข้าไปไม่กล้ากระโดดลงน้ำแล้วนะครับ แต่เจ้าเมืองก็บอกว่า ใครไปถึง ฝั่งนู้นได้ก่อน ข้าจะให้รางวัลอย่างงาม นะมากกว่าที่ประกาศไว้เมื่อกี้อีก ในระหว่างที่ทุกคน มีท่าทีที่อึดอัดแล้วก็เบียดเสียดกันอยู่ตอนนั้นนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับกระโดดลงไปในน้ำว่างั้นเถอะ ว่ายอย่างสุดชีวิตเลย คนอื่นๆยืนดูลุ้นด้วยความตกใจว่าไอ้บ้านี่มันกล้าไปได้มันกล้าทำแบบนั้นได้ยังไงนะครับ ว่ายไปอย่างสุดชีวิตเลยนะครับจนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วขึ้นรีบขึ้นจากน้ำด้วยความเหนื่อยหอบ เจ้าเมืองที่ยืนรออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ จะได้ลูกเขยแล้ววันนี้มีความกล้าหาญมากๆที่กระโดดลง มาในสระน้ำที่มีจระเข้เยอะขนาดนี้แล้วยังว่ายผ่านมาได้ ชายคนนั้นเนี่ย ก็ขึ้นมาจากน้ำด้วยความหืดหอบเลยเหนื่อยมากๆเจ้าเมืองก็ไปถามว่า เจ้าทำไมถึงกล้าแบบนี้ทำไมถึงตัดสินใจกระโดดลงมา เจ้ารักลูกสาวของข้ามากเพียงนี้เชียวหรืออะไรแบบนี้นะครับ ชายคนนั้นเนี่ยก็ตอบด้วยเสียงเหนื่อยหอบ บอกว่า ข้าอยากจะถามคำถามหนึ่งก่อนที่ข้าจะพูดเรื่องอื่นๆเจ้าเมืองก็บอกว่าถามมาได้เลยข้ายินดีตอบทุกคำถาม ชายคนนั้นก็ตะโกนถามว่า ใครว่าถีบกูลงมานะครับ เรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าอะไร เวลาที่เราเนี่ย เดินตัดสินใจมาแล้วนะครับ ตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็มายืนอยู่เหมือนเราเนี่ย ยืนอยู่หน้าสระน้ำที่มีจระเข้นะครับ เมื่อเราเนี่ย ได้ ตัดสินใจแล้วแล้วก็เผลอตัวเนี่ย มาขายของออนไลน์แล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับ แล้วมันได้ได้ลงไปในสระแล้วอ่ะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า งานนั้นน่ะมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ให้เรานึกเสมอเลยนะครับว่าเราได้ลงสระ ที่มีจระเข้พร้อมที่จะกินเรา เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน เราต้อง ว่ายน้ำให้สุดตัวเหมือนกับชายคนที่ถูกถีบลงมานะครับ นั่นก็คือ มุ่งมั่น ทำในสิ่งที่เราได้ลงมือไปแล้วให้มันไปถึงฝั่งให้ได้ ด้วยความสุดความสามารถเหมือนกับที่เราที่ชายคนนั้นเนี่ย ว่ายน้ำรอดให้หนีให้หนีตายจากจระเข้ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราได้กระโดดลงมาแล้วเนี่ยหรือใครก็ถีบเรามาเนี่ย เราก็ทำให้มันเต็มที่ไปให้มันถึงฝั่งนะครับ เราก็ จะพบความสำเร็จนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ ได้ข้อคิด อะไรกันบ้างนะครับก็ ฝากคอมเมนต์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้ลำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ